สวัสดีครับ วันนี้ ผมก็จะมาสอนวิธีใช้ไฮโดรมิเตอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นหลอดแก้วไฮโดรมิเตอร์นะครับ ใช้สำหรับวัดกรด ในแบตเตอรี่นะครับ ว่าใช้งานได้ปกติในกรดปกติหรือเปล่านะครับ อ่าจุ่มลงไปครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ บางอันจะจะเป็นสีเหลืองนะครับ ของเก่าจะเป็นสีเหลือง เดี๋ยวเอาให้ดูครับ ของเก่าจะเป็นสีเหลืองนะครับ ที่มาจากจีน มีเหลืองเขียวแดงนะครับ ที่จะมาจากจีน คือสีเหลืองใช้ได้นะครับ สีเขียวควรต้องปรับกรดนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ แต่ของผมซื้อตัวนี้มานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเขียวขาวแดงนะฮะ ถ้าถ้าสีเขียวนี้ใช้ได้นะครับ กรดปกติ ถ้าสีขาวนี้ต้อง ต้องปรับกรดนะครับ ถ้าสีแดงนี้ใช้ไม่ได้เลยนะฮะ อ่ะผมจะใช้นะครับ บีบนะครับ บีบ แล้วก็มันก็จะดูดขึ้นมาของมันเองนะฮะ ในหลอดแก้ว ตอนนี้มันก็จะลอยขึ้นนะครับ ถ้าสมมุติว่ากรดปกตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรดปกตินะครับ เห็นไหมฮะ อ่า อยู่ที่สีเขียวกลางๆเลยนะฮะ นี่ถือว่ากรดดีนะฮะ ใช้ได้ปกติ โอเคครับ ก็มาสอนสอนวิธีใช้ไฮโดรมิเตอร์วัดกรดในแบตเตอรี่นะครับ ถ้ากรดปกตินะฮะ กรดปกติไฟก็จะปกตินะครับ ตอนนี้ผมก็ ตอนนี้ทำการฟื้นฟูซ่อมแซมแล้วนะครับ ดูค่า ซี ซี เอ ครับ แบต แบตมือสองก็จริงครับ ถ้าออกจาก ถ้าออกจากมือผมนี่คือ ซี ซี เอ สูงทั้งนั้นนะ แบต แบตลูกนี้เป็น เป็นของ จี เอส นะครับ ตัวนี้จะให้มามือหนึ่งจะให้มา หกร้อย หกร้อย ไม่ถึงนะครับ บวกลบไม่ถึง หกร้อย ซี ซี เอ ดี นะฮะ ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ ซี ซี เอ นะครับ ให้มา เราจะมาวัดดูนะครับ ตอนนี้ฟื้นฟูแล้วว่าจะได้กี่ ซี ซี เอ นะครับ ผมตั้งไว้ ห้าร้อย นะฮะ ตั้งไว้ ห้าร้อย ซี ซี เอ เดี๋ยวเราจะวัดกัน ว่าได้เท่าไหร่แบตลูกนี้ สี่ร้อยสี่สิบ ซี ซี เอ นะครับ อ่า ค่าโอห์มก็ หกจุดแปดศูนย์ นะครับ อ่า ในการ charger ก็ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็นี่นะครับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จริงแบตใหม่ก็มันไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยตรงนะฮะ อันนี้นี่ก็ มันจะมีบวกลบอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าดีครับ ค่า R ก็อยู่ หกจุดแปดศูนย์ แล้วก็ ตั้งไว้นะครับ การชาร์จก็ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือ คือดีหมดนะครับ แต่ที่มือสองที่ออกจากผมนี่คือผมทำดีไม่หลอกลูกค้านะฮะ โอเคครับ เราก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ มาสอนการใช้ไฮโดรมิเตอร์นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับทุกคนที่ติดตามคลิปผมนะฮะ